ก็คือวันนี้เราจะมาทำ wallpaper กันนะคะ ก็แบบว่า ทำ wallpaper แล้วก็มีเรื่องเล่าจะเล่านะคะ ก็คือแบบว่า วันนี้ก็จะเป็น วันแรกที่เราทำ wallpaper หลังจากที่ไม่ได้ทำมาประมาณ หนึ่งปี หนึ่งปีกี่เดือนนี่แหละจำไม่ได้แล้วค่ะ แบบว่าไม่ได้ทำมาปี คือเราก็มาเริ่มทำใหม่ก็จะอาจจะเป็นแบบว่า แบบฝึกหัดใหม่นะคะ แต่ว่าจำทุกอย่างได้นะ แต่ว่า บางอย่างก็จำไม่ค่อยได้แหละ คือ ถ้าอยากให้วาดรูปมินิมอลให้ดูนะคะ อาจจะวาดไม่สวย แต่อยากถ้าอยากให้วาดรูปมินิมอลให้ดู ก็ คอมเมนต์ก็เม้นต์มาได้เลยนะคะ คือ รับวาดรูปมินิมอล ของคนดังนะคะ จะได้ วาดให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่มีของตกแต่งนะคะ แต่ว่าเราใช้ของตกแต่งในแอปไปก่อนนะ แล้วก็คือแบบว่าเราก็ทำเพิ่งทำแล้วก็เอะอะอุอีอาอยู่ ว่าอ้าวอ้าว ทำไมมันเป็นแบบนี้ เราก็ทำทำไปแบบว่า ยังไม่ค่อยมีของตกแต่งหรอกค่ะ แล้วก็ทำแล้วก็ลบแล้วก็ทำแล้วก็ลบ อาจจะ ดูไม่ค่อยเข้าตาของใครสักคนก็ ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เราเพิ่งมาหัดทำไมไม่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  ทีนี้ก็คือแบบว่า เราก็ ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพอทำได้ แต่ไม่สวยนะคะ อาจจะไม่เท่ากันบ้างแหละ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ แล้วไอ้กลมๆข้างล่างมันก็ไม่เท่ากันจริงด้วยอีกอันใหญ่ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเรามาตกแต่งกันเลยดีกว่า แล้วเราก็ มาเพิ่ม layer เพื่อตกแต่งค่ะ เออไม่ใช่ต้องกดตรงนี้แล้วก็มาหาสติกเกอร์ใน แอปนะคะ เพราะว่าที่อื่นมันไม่มีเลย ก็หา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 ไม่รู้จะอันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่เป็นปลาไม่ใช่ก็เลยกดออกนะคะ ก็ทำทำไปนะคะ ก็บาบาบา ก็แบบว่า ก็ทำไปเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เลือก น่าจะเป็นโหมดไอติมนะ นี่คลิปต่อนะคะ ค่อยดูเดี๋ยวเดี๋ยวลงวันนี้เลย แต่ว่า หาก่อน